เป็นอีกวันหนึ่งครับที่เรามาชมแปลงสาธิตของเราที่อำเภอ อำเภออะไรครับตัวนี้
อันนี้อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองนะครับเนื่องจาก เรามีการทำงานวิจัยตรงนี้มาขอแนะนำตัวเองนี่ชื่อ
ผมชื่อเจริญยาวิระนะครับ
ครับเป็น
เป็นเกษตรกรครับ
ชาวสวนยางเลย
ครับชาวสวนยาง
ครับตอนนั้นก็มีโอกาสได้รู้จักเครื่องไม้เครื่องมือ
ครับ
เทคโนโลยีที่เรียกว่าอุปกรณ์เก็บน้ำยาง
ใช่
นะฮะแล้วก็มีโอกาสใช้มากี่ปีนะครับต้นนี้
ตอนนี้เราเริ่มใช้มาตั้งแต่ปีปีห้าสี่
ห้าสี่เอ๊ะตอนนั้นราคายางเป็นไงครับปีห้าสี่ถ้าพูด
ต้นปีห้าสี่ ตอนนั้นราคายางถือว่าดีนะฮะค่อนข้างดีแต่ว่ามันมีปัญหาของเราคือต้นยางเราเราเริ่มที่มันต้นเล็กเนาะเริ่มที่ห้าปี
ดี ครับ ห้าปี
ปริมาณน้ำยางเราจะออกน้อยหน่อยนะฮะ
คือตอนนั้นเราทดลองอุปกรณ์เนี่ยห้าปีจริงๆยางห้าปีเขากรีดกันหรือยัง
ปกติถ้ากรีดนี่ยังฮะ
ยังไม่มีการกรีดเลย
ทั่วไปยังฮะต้องต้องอย่างน้อยต้องเจ็ดถึงแปดปีขึ้น
เจ็ดถึงแปดปีถึงจะมีการกรีดกันแต่เราตอนนี้ก็คือเอาส่วนนี้ทดลองอุปกรณ์
ครับ ใช่ครับ เราเป็นแปลงทดลองเป็นเป็นเจ้าแรกใน ในประเทศเลยก็ว่าได้
ในประเทศไทยเลย
ครับในประเทศไทยก็ว่าได้
ที่ทำการทดลองตรงนี้นะเอ๊ะตอนนั้นเนี่ย
ครับที่ว่ายางต้นเล็ก
ตอนนั้นเนี่ยเราเราคิดยังไงตอนนั้น
ปัญหาเรื่องของ แรงงานกรีดนะฮะเราไม่มีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือปัญหาเรื่องของการแบ่ง
แรงงานอ๋อ ฮะ
ฮะแบ่งผลประโยชน์นะฮะก็มันจะมีการขัดกันนิดหน่อย
อ๋อ อืม
ก็พอดีมารู้จักกับคุณภูวนาถเขาเขาก็แนะนำว่ามีอุปกรณ์เทคโนโลยีใหม่เข้ามาอย่างนี้เราก็เออก็เป็นอะไรว่าเออเป็นเทคโนโลยีใหม่เนาะเพราะว่าเจ้าของสวนเขาเองเขาว่าชอบอะไรที่ใหม่ๆอยู่แล้วเขา
ครับ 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 ครับ
พัฒนาตัวเองเขาวิวัฒนาการมาตลอดเนี่ยเขาก็เลย
อืม
ก็เลยทดลองเลย
ครับ
ใช้เลย
อ๋อทดลองใช้
ทดลองใช้เลย
นั้นแปลงข้างๆเนี่ยเขามองยังไงตอนนั้น
ตอนนั้นเขามองภาพรวมแล้วเขาบอกเขายังงงๆว่า
โดยภาพรวมเลย มันจะ
เขามาเห็นของเราบอกเฮ้ย
อืม
เราทำอะไรกับต้นยาง
ครับ
ให้น้ำเกลือหรือเปล่าเขาบอกงี้
โอ้โหน้ำยางเต็มถ้วยเลยทีเดียวนะครับตอนนี้นะครับในตอน
เออ ครับ อันนี้แค่สองเข็มเองนะครับสองเข็มครับ
สองเข็มนะฮะสองเข็มโอ้
ตรงนี้ประมาณลิตรครึ่ง
ลิตรครึ่ง
ที่ที่ที่น้ำยางที่อยู่ตรงนี้นะครับแต่ถ้วยมันสามลิตรเนาะ
อ่า ครับ
อันนี้มันลิตรครึ่งครับ
ปัญหาของการติดตั้งครั้งแรกอ่ะคนที่เป็นสวนยางตัวนั้นเขามองว่าไงการติดต้นยาง
เขามองติดต้นยางเขาตอนนั้นเขายังไม่รู้จักเนาะเขาไม่รู้เรื่องเขาบอก
ไม่รู้จัก
คุณทำอะไรกันเนี่ยพวกนี้ทำอะไรกับต้นยางเขาก็มาเคยมาถามมาดูบอกว่าเออตอนนี้เป็นเราก็บอกว่าเป็นวิวัฒนาการใหม่
ครับ ครับ
เป็นเริ่มใหม่
ครับ
เป็นเป็นไอไอ
เทคโนโลยี
เทคโนโลยีใหม่เข้ามาครับการเจาะ
สมัย ครับ อ่าเจาะยังไงฮะวิธีการเจาะ
วิธีการเจาะเนี่ยเราจะเจาะให้ เอียงสี่ห้าองศา
ครับ
แล้วก็เอียงเอียงซ้ายหรือเอียงขวาก็ได้
ครับ
ให้แทงให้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 โดนท่อน้ำยางมากที่สุดเรื่องนี้
แทงตรงก็ได้แทงเอียงก็ได้
แทงตรงก็ได้แทงเอียงก็ได้แต่ถ้าแทงเอียงเนี่ยมัน
ระหว่างตรงกับเอียงแบบไหนดีกว่ากัน
หน้ายางมันจะเปิดเยอะกว่า ท่อน้ำยางมันจะกว้างกว่าถ้าเราแทงทางเอียงนิดนึงนะครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อถ้าเอียงนี่มันจะได้ปริมาณการท่อทางเดินของยางจะมากกว่า
ปริมาณ ครับทางเดินจะมากกว่าครับ
คือน้ำยางจะมากกว่านั่นเอง
มากกว่าน้ำยางจะไหลเยอะกว่า
โอ้โหนี่ถือว่าเป็นเทคนิคที่ดีเลย
ใช้มาปีแรกก็มีปัญหานิดนึงปีสองเราก็เริ่มพัฒนา
ครับ
เริ่มเรียนรู้เรื่องของปัญหาเรื่องอะไรมาตลอด
ครับ
มันก็เลยตอนนี้ปัญหาเริ่มน้อยหรือเกือบจะไม่มีแล้วครับตอนนี้
ครับ อ๋อและที่สำคัญที่สุดเนี่ยตอนที่เราติดตั้งส่วนใหญ่คนเข้าใจว่าการใช้อุปกรณ์แบบนี้ต้นจะตาย
ครับ
ที่นี่มีปัญหาแบบนั้นไหมฮะ
มีครับมีครับเขามาเห็นแล้วเขาบอกว่า
ฮะ
เขาก็เคยเห็นในในสื่อต่างๆนะครับว่าอ่าเขามันเหมาะกับยางที่ต้นที่อายุเกินยี่สิบปีขึ้นไปแล้วแบบนี้ที่ใช้ที่ตรงนี้บอก
ครับ ครับผม เออเออเออ
เขาก็มาติก็มาเตือนก็บอกเออเนี่ยไม่เกินสามปีตาย
ยังไงก็ตายได้แน่ตอนนั้นตอนนั้นนะฮะพูดถึงตอนนั้น
ตอนนั้นก็บอก ให้เลยไม่เกินสามปีตายตอนนี้เราเข้าปีที่ห้าแล้ว
ครับ ปีที่ห้าโอ้โห
ต้นยางเรายังสมบูรณ์
สมบูรณ์
แข็งแรงเหมือนเดิม
แข็งแรงเลย
แข็งแรงกว่าเดิมอีก
ครับและที่สำคัญต้นไม่มีบาดแผลเลย
ไม่มีครับแผลน้อยมาก
แต่ถ้ากรีดห้าปีนี่ห้าปีนี่แผลขนาดไหนเนี่ย
โอ้แผลนี่
ห้าปี
ห้าปีเกือบถึงโคนแล้วครับ
อ๋อถึงโคนเลยเหรอฮะ
ถึงโคนเลยครับไปดูข้างๆนี่สองปีเกือบถึงโคนแล้วเนี่ยที่เขาทำมาสองปี
โอ้โห ครับ อ๋อครับทั้งเราถ้าเกิดว่าเราตอนนั้นเรากรีดก็ประมาณห้าปีก็เกือบถึงโคนแล้ว
ห้าปีก็ คงคงไม่เหลือต้นให้ดูแล้วครับตอนนี้ถ้าห้าปีกรีด
ครับ ข้อดีของการใช้อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับข้อดี
หัวข้อดีนี่คือหนึ่งเรื่องของประหยัดแรงงาน
ฮะ
สองเรื่องของต้นทุนครับ
ครับ
ลดต้นทุน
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 ไอ้คำว่าลดต้นทุนมันพูดมันกว้างฮะอาจจะชี้ประเด็นได้ไหมครับไอ้คำว่าลดต้นทุนจริงๆเนี่ยมันคืออะไรหลักๆเลย
ลดต้นทุนคือมันจะลดเรื่องของการรักษา
อ่า
น้อยเราไม่ต้องดูแลรักษามันมากใช่ไหมฮะ
อ่า สองแล้วใช้เวลากลางคืนในการเก็บเกี่ยว
ใช้กลางวันครับทำงานกลางวันทั้งหมดฮะ
ก็คือเป็นลดต้นทุนเรื่องแรงงาน
ลดต้นทุนเรื่องแรงงานคือไม่ต้องไม่ต้องเหนื่อยเรื่องเรื่องการทำงานกลางคืนไม่ต้องตื่นเช้าไม่ต้องนอนดึกไม่ต้องอะไรเลยคือทำงานเป็นปกติ
อ่าโอ อ๋อ โอ้โห
เหมือนเหมือนเหมือนเราทำงานทุกวัน
ครับและที่สำคัญที่สุดเนี่ยน้ำยางเป็นไงครับถ้าระบบกรีดกับระบบนี้
ถ้าเทียบกับน้ำยางแล้วของเรานี่มากกว่าการกรีดไปสามเท่า
โอ้โห
สามถ้าบางต้นถึงห้าเท่าถ้าต้นถึงยืนยันได้ดูได้เลยครับเนี่ย
ยืนยันได้นะว่ามันมากกว่า โอ
ระห้ว่างการเนี่ยเปรียบเทียบไปเลยว่าสองเข็มกับ
ครับ
สองมีดเนี่ย
โอ้โห
จะน้ำยางนี่เปรียบเทียบไม่เท่ากันเลยครับ
ไม่เท่าเนาะโอ้โหนี่คือ
แค่การใช้ถ้วยก็ก็เทียบให้ดูแล้วว่าปริมาณถ้วยกับ
ครับ
ที่เราเทียบกันน่ะ
ครับ
มันมีส่วนที่ให้เราเปรียบเทียบให้ดูครับ
ครับ ของเราดีกว่าแน่นอน
ของเราดีกว่าแน่นอนครับเปอร์เซ็นต์ยางเราก็ดีกว่าด้วย
ครับและอยากจะเชิญชวนอะไรพี่น้องชาวสวนยางให้รู้จักตรงนี้หน่อยเพราะว่าหลายๆคนยังไม่เข้าใจเรื่องนี้
ครับก็ จริงอยากแนะนำนะครับก็เคยแนะนำไปหลายที่หลายเจ้าแล้วนะครับเพราะว่าแต่เขาก็ยังกังวลเขายังติดแบบ เดิมๆอยู่
แบบเดิม
แบบแบบการใช้อุปกรณ์เดิมๆอยู่นะครับ
ครับ
ที่จริงผมอยากแนะนำนะครับว่าคุณหันมาใช้ตัวนี้เนี่ย คุณจะประหยัดได้หลายหลายอย่างแล้วก็คุณก็ไม่ต้องนอนดึก
ครับ
คุณไม่ต้องตื่นเช้าคุณทำงานได้ตามปกติ
ครับ ครับ
และอีกอย่างการทำงานเนี่ย มันจะทำวันเว้นสองวันนะครับ
อ๋อทำหนึ่งวันเว้นสองวันโอ้โหมีความสุขจริงๆเลยแต่ถ้าเป็นระบบกรีดอ่ะ
เว้นสองวัน มีความสุขครับอยู่ ระบบกรีดนี่ทำสองวันเว้นเว้นหนึ่งวัน
โอ้โหมีเวลาน้อยลงแต่ต้องทำกลางคืนอีกโอ้โห
มีเวลาน้อยลงและและทำกลางคืนอีก ตอนดึกอีกเสี่ยงอันตรายอีกครับ
ปัญหาเยอะแยะมากมายแสดงว่าสรุปว่าตัวนี้
ตัวนี้ผมว่าดีที่สุดในณปัจจุบันนี้แหละครับ
โอ้โหนี่คือคำยืนยันที่ชัดเจนเลยว่าดีที่สุดแล้วก็ยืนยันแล้วครับว่าต้นยางตอนนี้อายุยางเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
อายุนี้จะจะเข้าปีที่เก้าครับ
สิบปี ปีที่เก้าที่สิบแล้วใช้ต่อเนื่องมายืนยันว่าต้นไม่มีตายเลยฮะต้นสวยด้วยสมบูรณ์เลย
ไม่มีครับ นอกจากถ้าไม่โดนภัยธรรมชาติแต่ถ้าโดนภัยธรรมชาติถ้ามันหักครึ่ง
อ่า
ก็ยังใช้ได้เปรียบเทียบตรงนั้นครับก็ยังเจาะได้อีก
เออต้นหัก ก็ยังเจาะได้อีก
ก็ยังสามารถเจาะได้ครับ
แต่ถ้าเป็นระบบกรีดเลิกคุยแล้ว
กรีดนี่จบเลย
อ๋อภัยธรรมชาติก็ไม่กลัว
ตัดทิ้ง ไม่กลัวครับ
อ่ายกเว้น
ถ้ามันยังต้นไม่ล้มนะไม่กลัวครับ
ครับไม่กลัวนะยกเว้นไฟไหม้นะ
หักครึ่งนี่ไม่กลัวครับ ไฟไหม้นี่จบเลยครับ
<laughs> นะครับวันนี้ก็มาเยี่ยมชมสวนแล้วก็ได้ข้อมูลค่อนข้างเยอะเลยนะครับเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการผ่าวิกฤตเรื่องของความรู้สึก
ครับ
ตั้งแต่การเริ่มต้นเพราะใครใครที่ทำอะไรแรกๆเนี่ยจะถูกคัดค้านเป็นเรื่องธรรมชาติและนี่ผ่าการคัดค้านมาห้าปีในเรื่องของกำลังใจ
ใช่ครับใช่ ครับ
แล้วก็พิสูจน์แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ดีจริง
ดีครับ
แล้วก็จะมาช่วยเหลือพี่น้องชาวสวนยางผ่าวิกฤตเศรษฐกิจขนาดนี้
ถึงแม้ราคายางจะตกต่ำแต่ของเรายังยังเหลือครับ
ครับ
ยังมีกำไรครับ
ยังเหลือนะ ยังอยู่ได้
ครับ
ณขณะนี้เราเราถือว่าขนาดราคาแบบนี้เราก็อยู่ได้อย่างสบาย
ได้
นะครับแล้วก็ถามว่าการติดตั้งอุปกรณ์นี้คุ้มไหมครับกับการติดอุปกรณ์แบบนี้
คุ้มถึงคุ้มมากๆครับ
อายุการใช้งาน
อายุการใช้งานนี่สามถึงห้าปีต่อครั้งหนึ่ง
โอ้โหสาม
แต่ถ้าไม่โดนแมลงกัดอะไรก่อนครับ
ครับ เอ่อถ้าไม่
อยู่ได้
โดนแมลงกัดนี่ก็สามถึงห้าปีสบายๆ
ครับ สบายสบายครับ
โอ้มันสุดยอดอย่างนี้นี่เองไงก็ฝากให้พี่น้องชาวสวนยางนะครับโดยเฉพาะคนไทยด้วยกันนะครับได้มีโอกาสหาทางออกก้าวสู่ก้าวข้ามความวิกฤตเนาะ
ครับ
ก้าวข้ามความวิกฤตไปสู่ในเรื่องของการแข่งขันในเวทีการค้าโลกกันต่อไปเนาะ
ครับ
สำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามรายการขอบคุณครับ
ครับ
อ่าแต่ทีนี้ไอ้หลอดเนี่ยที่พี่ถามเมื่อกี้ว่ามันใช้ได้ครั้งต่อไปไหมเนี่ย ถ้าพี่ขยันมานั่งเขี่ยขี้ยางผมไม่ว่าอะไรเลย
มันมันตันหมดแล้วครับ
มันจะแห้งมันจะตันอยู่ข้างใน
จิ้มเข้าไป
เอาสูดมาสูดมา
แรงๆเออนั่นแหละอ้าวถอดพอถอดปุ๊บน้ำยางก็จะมาแล้วนี่ไหมเห็นไหมแล้วก็อัดไปพอพอแล้วพอแล้ว
แค่นี้พอแล้ว
ห้ามเข้าลึกพอแล้ว ลึกไปถึงเนื้อไม้มันก็ไม่ออกเอง
แค่นี้อ่ะ
แค่นี้แหละ
ทำไมง่ายจังเลยอ่ะ
เราขายได้เยอะกว่า ถึงราคายางมันจะตกแต่ของเราก็ยังคุ้มทุนก็ยังอยู่ได้ฮะ คือขนาดว่าตอนนั้นราคาลงมาถึงสิบห้าบาท เราก็ยังอยู่ได้เราเราก็ยังเหลือยังเหลือยังคุ้มเพราะว่าคือทำแล้วเราไม่ต้องจ้างไม่ต้องแบ่งครึ่งต้องแบ่งใครสามารถที่ว่าบริหารจัดการของเราได้ถึงแม้ราคายางมันจะตกต่ำแต่ว่าของเราเนี่ยปริมาณยางของเราเยอะกว่าอยู่แล้วเพราะเราใช้อุปกรณ์พวกนี้ฮะ ครับตอนแรกนี่ก็คือมันไม่ได้คิดจะเปลี่ยนเพราะว่า ตอนที่ทำครั้งแรกเนี่ยคือพอมารู้จักกับคุณภูวนาถฮะเราก็แนะนำมาก็ตัดสินใจเลย ว่า ไปดูวิธีการกรีดเขาแล้วเนี่ยความเสียหายมันเยอะกว่านะฮะ ต้นยางจะเสียหายเยอะกว่าก็เลยว่าก็เลยหันมาใช้ระบบนี้เลยตั้งแต่เริ่มแรกก็ไม่เลยเลยไม่คิดที่จะกรีดเลยไอ้ที่เปลือกมันร่อนมันลอกเนี่ยคุณคุณไม่ต้องตกใจเพราะมันเป็นเรื่องปกติธรรมชาติของต้นไม้อยู่แล้วมันคือมันก็สร้างเปลือกใหม่ขึ้นมาแล้วก็ดีกว่าเก่าอีกเปลือกใหม่ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะเพิ่มปริมาณน้ำยางให้เราอีกนะฮะมันเหมือนสร้างสร้างสร้างปริมาณให้
วันนี้มีนักวิชาการมาถึงสวนอะไรอย่างเงี้ยเราเรารู้สึกยังไงบ้าง
โอ้รู้สึกยินดีมากครับเพราะว่าอย่างน้อยก็เราจะได้เพิ่มความรู้อีกหน่อยแล้วก็เป็นการเพิ่มทักษะเพิ่มวิธีการนะฮะแล้วก็เราอาจจะได้เรียนรู้ทักษะอะไรใหม่ๆขึ้นมาเนาะที่เราเราใช้ระบบนี้ขึ้นมานะครับ
มันควร อืม เราเห็นน้ำยางมันหยดหยดทีละหยดสองหยดอย่างเงี้ยค่ะทำไมมันถึงได้ปริมาณน้ำยางเยอะแล้วแล้วก็คุณ
คือโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าถ้าเทียบกับการกรีดนะมันจะไหลแค่ สามไม่เกินห้าชั่วโมงต่อกรีดครั้งหนึ่งเนาะแต่ของเรานี่ แปดถึงสิบสองชั่วโมงถึงเราดูแล้วปริมาณมันหยดช้าน้อยแบบเฮ้ยทำไมมันได้เยอะขนาดนี้เพราะมันไหลทั้งคืนครับ
ครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นต่อจากนี้เป็นต้นไปนะครับในส่วนของยางพาราไทยจะทำยังไงพี่น้องเกษตรกรลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดในการแก้ปัญหาแบบยั่งยืนไม่ว่าจะเป็นการนะครับทำให้ต้นยางไม่มีความบาดเจ็บนะครับจากการใช้อุปกรณ์นี้นะครับจะเห็นได้ว่าต้นยางไม่มีความบาดเจ็บเลยนะครับข้อดีนะครับและข้อที่สองครับไม่ต้องใช้เวลาในการไปกรีดกลางค่ำกลางคืนอีกต่อไปและข้อที่สามครับการจ้างแรงงานที่ทุกวันนี้หายากขึ้นปัญหาเหล่านี้ก็จะหมดไปนะครับเพราะว่าในส่วนของศูนย์บริการก็จะทำหน้าที่แทนพี่น้องชาวสวนยางนั่นเอง และที่สำคัญที่สุดปริมาณน้ำยางที่เพิ่มขึ้นนะครับในขณะที่ราคาตกต่ำแต่น้ำยางเราเพิ่มขึ้นและต้นเนี่ยมีความสมบูรณ์ มากกว่าเดิมจากการระบบกรีดด้วยซ้ำนะครับอันนี้ก็ชี้ชัดแล้วว่าการใช้อุปกรณ์เก็บน้ำยางนั้นมันเป็นการช่วยให้ต้นยางมีอายุยืนยาวผลผลิตเพิ่มขึ้นลดต้นทุนและคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางก็จะดีขึ้นอีกหน่อยก็คงจะเห็นพี่น้องชาวสวนยางมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต่อไปนั่นเองครับไงก็ฝากด้วยครับกับ ชุดเก็บน้ำยาง เค เค Rubber ที่จะ เดินทางไปยังสวนยางของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางทั่วประเทศต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและทุกท่านโชคดีครับ